สวัสดีค่ะทุกคนบอกแล้วว่าพี่แป้งชมไม่ได้พลาดที่จะมาสอนน้องๆรับของฟรีนะคะ ยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อวานเลยมัวแต่ทำ map นะคะ Dead to Embrace นะคะ แล้วก็มาทำ map นี้ให้กับน้องๆด้วยนะคะ วันนี้อาจจะไลฟ์สดช้านิดนึงนะพี่แป้งชมยังไม่ได้นอนแต่เมื่อวานปวดตัวมากเหนื่อยจากงานเกมเมื่อวานมากๆเลยไปเราไปดูของฟรีกันนะคะของฟรีชิ้นนี้นะคะน้องๆจะเป็นดาบอันย้อยใหญ่ดาบกาแล็กซี่นะคะ คุณหน้าคุณตาไม่กระดาบอันนี้นะคะ และเขาแจกเยอะมากๆตั้ง สี่หมื่น ชิ้นบอกเลยว่ามีเวลาทำอีกเยอะเลยนะคะน้องๆเพราะของออกไปนะคะ แค่ประมาณเกือบหมื่นชิ้นเท่านั้นเหลือประมาณ สามหมื่น กว่าชิ้น ฉะนั้นทำทันแน่นอนและน้องๆทุกคนดูความใหญ่ของดาบอันนี้นะคะหูยใส่ที่กรุงเทพเห็นถึงเชียงใหม่นะใหญ่มากๆ ไม่มีไม่ได้แล้วใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะน้องๆจะต้องทำการเข้ากลุ่มของเขาก่อนนะคะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้น้องใต้คลิปนี้ก็ยืนยันอะไรให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเนี่ยน้องๆต้องเข้ามาเว็บไซต์นี้นะคะ ตามที่แป้งเนี่ยส่งลิงก์ให้ด้านล่างนะคะ แล้วกดด้านบนนะคะที่คำว่า login นะคะน้องๆที่อยู่ด้านบนขวานะคะเมื่อน้องๆกดปั๊บนะให้เลือกตัวไอคอนที่มันเป็นรูป Roblox ตามพี่แป้งชมมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องพิมพ์อะไรค่ะ เพราะเราจะต้องล็อกอินผ่าน Roblox ของเราเท่านั้นนะคะพอกดปั๊บนะให้น้องๆกดปุ่มสีขาว แล้วเลื่อนลงมากดปุ่มสีฟ้านะคะ แล้วรอปุ่มสีฟ้าอีกทีหนึ่งแล้วกดได้เลยค่ะ จากนั้นน้องๆก็ยืนยันชื่อของน้องๆให้ถูกต้องกดปุ่มสีเหลืองแล้วก็เลือกเกมอะไรก็ได้นะสักหนึ่งหรือสองเกมนะคะ แล้วน้องเจอตรงนี้น้องๆกด skip ไปได้เลยนะคะ ข้างๆปุ่ม next นะคะ แล้วก็เลือกอวตารของเรา แล้วกด next ไปแล้วกด skip นะคะน้องๆแล้วก็กด finish ได้เลยค่ะ หากการลงทะเบียนนะคะน้องๆเคยทำไปแล้วก็ไม่ต้องลงซ้ำแล้วนะคะน้องๆสามารถเข้าไปเล่นใน map ได้เลยค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูกันว่าทำยังไงบ้างซึ่งพี่แป้งก็แอบงงเหมือนกันว่าของฟรีชิ้นนี้มันโคตรง่ายเลยนะคะน้องๆแต่ของออกไปน้อยมากๆนะคะ มาตรงนี้เลยค่ะเรามาดู quest กันซึ่งน้องๆเนี่ยแค่ชนะเจ็ดเกมเท่านั้นนะคะ เป็นคนที่อยู่คนสุดท้ายนะคะ ให้ครบเจ็ดเกมก็พอนะคะน้องๆก็จะได้ของฟรีชิ้นนี้ไปเลยนะซึ่งตัวพี่แอบไม่แน่ใจว่ามันต้องลงทะเบียนหรือเปล่า แต่ลงไปเพื่อความชัวร์ดีกว่านะคะเพราะตัวพี่ลงทะเบียนอยู่แล้วพอกดรับของฟรีมันก็ได้เลยไงซึ่งบอกเลยนะคะว่ามันมีแต่คนตึงๆนะคะ ช่วงนี้แนะนำว่าอย่าใช้โปรมันโดนแบนง่ายมากนะคะ ฉะนั้นก็เล่นตามปกติไปนะคะน้องๆซึ่งเคยเล่นกันอยู่แล้วกับ map เบสบอลนะคะหลายๆคนเนี่ยน่าจะเซียนกันเลยนะคะ ก็เล่นไปค่ะน้องๆจนชนะนะคะ ทั้งหมด เจ็ด ครั้งพอน้องๆครบ เจ็ดปั๊บน้องๆกดอ้างสิทธิ์ตรงนี้นะคะ แล้วของฟรีเนี่ยก็จะเด้งขึ้นมา buy item ศูนย์ Robux นะคะ แล้วกดรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะ ใครที่ได้ของฟรีชิ้นนี้แล้วนะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมด้วยนะคะว่าได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ